อี พี ที่ห้า หลังจากที่เราได้ชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำชิ้นหลัง ซึ่งเราจะถักต่อไปเลย ถักต่อเชื่อม เชื่อมวงแขน เชื่อมข้างตัว ลายดอกก็จะเชื่อมกันไป เป็นลายเดียวกันทั้งผืน จนมาถึงด้านหลังของอีกฝั่ง ก่อนอื่นเราจะ marker วงแขนของเรา บางคนต้องการแขนแคบ แขนกว้าง ก็แล้วแต่ตามใจตามความชอบของของของเพื่อนๆเลยนะ สำหรับเราจะวัดลงมาจากหัวไหล่ แปด นิ้ว แปด นิ้ว ซึ่งนับเป็นช่องเนี่ย เราจะได้ สิบสอง ช่องพอดี ซึ่ง หนึ่ง ช่องมี ห้า โซ่ บวกกับ F หนึ่ง ตกช่องละ หก ตกช่องละ หก โซ่ หก คูณ สิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง โซ่ ซึ่งเราถัก เจ็ดสิบสอง โซ่ขึ้นมา ขึ้นมาต่อจากหัวไหล่เลยนะ เรา เราจะทำงานเป็นชิ้นเดียว ถักวนรอบตัว เราถักได้ เจ็ดสิบสอง โซ่แล้ว เราก็ดูโซ่อย่าให้บิด ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมด้วยการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งหรือ F ปักลงไปในตัว marker ที่เราจะทำวงแขนความกว้างของแขนของเรานั่นเอง ตามด้วยโซ่ห้า เราก็จะเดินลายปกติไปเลยทีนี้ ก็คือโซ่ห้าบวก F บวกโซ่ห้า แล้วก็ F ลงใน V ทำแบบนี้ไปจนถึงดอก ก็เหมือนลายปกติเลย แต่ให้เราดูลายนิดนึงนะ พอมาถึงจะทำดอกให้เราดูลายนิดนึง เห็นไหม ทีนี้ดอกเขาก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือตรงกับตัวนี้เห็นไหม ลายก็จะสไลด์ลง เราก็เดิน เดินตามลายของเราเลย แค่ให้เราดูลายออกนะ ขึ้นลงขึ้นลง สไลด์ขึ้น สไลด์ลง แรกๆก็จะงง แต่พอได้แล้วก็ดูเลยไม่ต้องดูแพทเทิร์นแล้วก็ดูตามลาย สี่ ห้า แล้วก็มาปัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ บนที่สี่ X แล้วก็โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย โซ่หกสิ เพราะดอกมันจะลงตรงนี้นะ แล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปักลงมาตรงที่เราจับไว้ โซ่เจ็ดทำห่วง โซ่สาม นับลงมา หนึ่ง สอง สาม ปักหัวเข็ม ดึง ทำปุ่ม ก็จะเหมือนลายเดิมๆนั่นแหละค่ะ ที่ที่เคยสอนมา จาก อี พี หนึ่ง สอง สาม นะ พอกลีบที่สี่โซ่หนึ่ง แล้วก็บิดงานนิดนึง แล้วก็มา สี่ บนหลักโซ่ที่สี่ ของตัวช่องนี้ แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง ทำปุ่มมาเกี่ยวตัวนี้ เห็นไหม แล้วก็ทำอีกสามหลัก สอง สาม แล้วก็โซ่สาม มาปักบนโซ่ บนกลีบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ X X ลงบนนี้ เห็นไหมคะ เราทำ เราก็ถักต่อมาเลยนะ เราไม่ได้ตัดไหมออก ทำวงแขน ถักลายธรรมดามา มาจนถึงลายตรงนี้ ซึ่งเรา ซึ่งเราจะสไลด์ลง ซึ่งทำเหมือนนี่เลย เหมือน เหมือนดอกนี้ ดอกต่อไปก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมลายของเรา ตรงนี้ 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 ซึ่งมันจะตรงกับตัวนี้นะ แล้วเรามาเจอกันตอนวนงานกลับ เราถักดอกได้ครบหกดอก แล้วก็ วนมาปิดทุกดอกจนถึง จุดดอกแรก เราก็จะหมุนงานกลับ เพื่อที่จะทำถักต่อเชื่อมตัว จับงานแบบนี้ ไหม ลายมันก็จะสับหว่างลง เราก็ก๊อปปี้ดอกนี้ได้เลยก็คือโซ่ห้า แล้วก็ปัก โซ่ห้าแล้วก็มา X มา X ตรงนี้ก็คือ หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ปัก X ลง ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ทำ V บน F โซ่หนึ่ง F โซ่สอง ทำ V ก่อน โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม ปักลง ปัก X ลงบนหลักที่สาม โซ่สอง ทำ V X โซ่สอง V โซ่สอง X ถึงจุดเชื่อม เราก็ทำ V บน F ตรงนี้ ทีนี้เราจะถักในโซ่แล้วนะ ถักจนถึงหัวไหล่ ก็โซ่สองแล้วก็นับไป สาม หนึ่ง สอง สาม X ลงบนหลักที่สาม โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม V บนหลักที่สาม นี่นะ สลับด้วย X โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม บนหลักที่สาม โซ่สอง V บนหลักที่สาม เราจะทำ V สลับกับ X ขั้นด้วยโซ่สอง ไปจนถึงหัวไหล่ เราก็ถักขึ้นมา จนถึงหัวไหล่ นับลายเราก็จะได้สิบเอ็ดช่วงลาย ส่วนชิ้นหน้าเรามีสิบสองช่วงลาย แต่เราจะใช้ไอตัวลายสุดท้ายด้านบนสุดเนี่ยของชิ้นหน้าเป็นตัวเชื่อม เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างชิ้นหน้าชิ้นหลัง เราจะปิดงานแบบนี้นะ หลายคนเขาจะปิดไม่เหมือนกัน แต่เราเราชอบทำแบบนี้ เราจะถักโซ่สองใช่ไหม เพราะลง X โซ่สองลง X แล้วก็โซ่สอง เราจะมาปักไอ้ตรงจุดเนี่ย จุด V เราจะ ดึงผ่าน แล้วเราจะไต่โซ่เห็นไหมคะ โซ่สาม โซ่สามของแถวที่จะพลิกกลับทำ X เนี่ย เราจะไต่โซ่ไป ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน แต่เราถนัดแบบนี้ นี่นะ ไต่ไปสามโซ่ แล้วเราจะเดิน โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราจะพลิกงานกลับ พลิกงานกลับมา มาถัก ด้านผิดแล้วนะ หัวเข็มหนึ่งครั้ง ห้า R F ลงใน V สาม สี่ ห้า โซ่ห้า F ลงใน V นี่นะ เรามาดูจุดต่อกัน เห็นไหม จุดต่อเราจะได้แบบนี้ ลาย ลายมันจะเชื่อมกัน เห็นไหม เราก็จะถัก เลื่อยลงมาจนถึง จนถึงการทำดอก ดอกมันก็จะ เราก็ดูลาย ลายขึ้น ทีนี้ดอกมันก็จะมาลงตรงนี้ ลายดอกมันก็จะต่อเนื่อง เห็นไหม ดอกก็จะลงตรงนี้ เราทำครบหกดอก ทีนี้ เราจะหมุนงานกลับก็เหมือนเดิม หมุนงานกลับ ก็มาปิดทีละดอก ปิดดอกตรงนี้หนึ่งสองสาม ฟื้นความทรงจำนิดนึงเนาะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ขึ้นต้นได้เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด แล้วก็มา สี่ ตรงสองเส้นนี้ ดึงผ่าน ปิดดอก เราจะปิดดอก แบบนี้ไปจนครบหกดอก เราถัก F แล้วก็โซ่สาม ทำปุ่มนะ ทำ เนี่ย เราจะทำไปจนครบ เราปิดงานวนกลับขึ้นมาจนครบทุกดอก ทีนี้เราก็จะเริ่ม เริ่มทำลาย V ลงบนหลัก F ทุกหลัก โซ่ห้า มาปัก X อยู่บนหลักที่สามของช่องถัดมา นี้ F หนึ่ง โซ่หนึ่ง ทำ V แบบนี้ เราก็จะถักลายนี้ ไปจนถึงหัวไหล่ ก็จะถึงจุดเชื่อม เราก็ทำเหมือนเดิม โซ่สอง ลงตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงตรง V เนี่ย ลงตรงนี้ ดึงผ่าน พอโซ่สามตรงนี้เราจะไต่โซ่ หรือเลื่อนโซ่ เลื่อนห่วงนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ไต่ขึ้นมา โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วหมุนงานกลับไปด้านผิด เราก็ถัก F ลงใน V เหมือนเดิม ตรงนี้นะ F ลงใน V บวกด้วยโซ่ห้า F ลงใน V โซ่ห้า ไปจนถึงการขึ้นดอกเหมือนเดิม เราถักลงมาเรื่อยๆจนถึงช่วงดอก แล้วก็ดูลาย งานสไลด์ลงครบสามแล้วนะ ทีนี้ดอกต่อไปมันก็จะขึ้นตรงนี้ เริ่มสไลด์ขึ้นแล้ว ก็ทำดอก โซ่สิบสามนะ เอามือจับไว้ที่โซ่หกแล้วถักต่ออีกโซ่เจ็ด ปักลง ทำห่วงในโซ่ในโซ่ที่เจ็ด ก็เหมือนเดิม นับย้อนลงมาสาม โซ่สามทำปุ่ม นี้นะ พอหลักที่สี่โซ่หนึ่ง หมุนงานให้ตรง แล้วก็เอาไปปักหนึ่งสอง สาม เอาไปดึงผ่านบนโซ่ที่สามบวกด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็จับงานที่เรากำลังถัก ก็เหมือนเดิมนะทำดอกอะ แต่ระวังผิดระวังเดี๋ยวมันกลับด้าน บิดด้านผิดด้านถูก ให้เรารื้อเลยเราเราต้องตรวจงานทุกแถว ใครไม่ทำปุ่มก็ได้นะก็จะสวยอีกแบบแต่เราเราทำตลอดมาก็คือ ทำแบบเนี้ย โซ่สาม แล้วเอาไป X บนหลักที่สี่หนึ่งสองสามสี่ของดอกที่แล้ว นี้ ไหมดอกก็จะเริ่มสไลด์ขึ้น ทำไปเรื่อยๆนะเหมือนเดิมเพราะว่าจะไม่จะไม่โชว์ดอก ทุกแถวจนละเอียด พอเราถักวนงานกลับขึ้นมาครบทั้งหกดอก เราก็จะเห็นลายมันเริ่มสไลด์ขึ้นแล้ว เห็นไหมคะดอกมันจะตรงนี้ดอกต่อไปมันก็จะตรงตัวนี้ก็คือมาขึ้นตรงนี้ ซึ่งดอกนี้เราก็ copy ได้เลยก็คือโซ่ห้าแล้วก็มา X ในช่องนี้ มา X ในนี้ หนึ่งสองสาม ก็โซ่สอง แล้วก็ทำ V ได้เลย V โซ่สองทำ X โซ่สองทำ V มันก็จะมีอยู่แค่นี้ ทำพลิกกลับไปกลับมาสองลายนะ แค่ดูแค่ตรงสไลด์ดอก อย่าให้พลาดแค่นั้นเอง ถ้าพลาดแล้วให้รื้อเลยนะคะ ให้เช็คงานแต่ละแถว ให้ได้ลายที่ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็ถัก ถักใหม่ แบบนี้นะ แล้ว ให้เพื่อนถักลายนี้ขึ้นมาจนถึงหัวไหล่ จุดเชื่อม ก็เหมือนเดิม พอถึงจุดเชื่อมก็ปักลงที่ ที่ตัว V เนี่ย เห็นไหม ปักเชื่อมลงที่ V แล้วก็ไต่โซ่มา <coughs> โทษทีค่ะ ไต่โซ่มา ถึงสามหลัก แล้วก็ถักโซ่ห้า แล้วก็ตามแถวนี้ได้เลย เห็นไหม มันก็จะมีแค่ แค่นี้ละค่ะ มันก็จะดูเหมือนแค่ยากแค่นั้นเอง พอทำเป็นมันก็ มันก็ง่ายกว่าการต่อดอก ดอกไม้อื่นๆนะเราว่า แล้วให้เพื่อนๆลองถัก ลองพับงานแบบนี้นะ พับงานลง นี่เราได้สองแถวแล้ว แถวที่สามเรากำลังถักเห็นไหม เนี่ยเราก็มาทาบ เราจะถักแบบนี้ไปจนได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอแถวที่เก้า เดี๋ยวเรามาเจอกันที่แถวที่เก้า เราจะเว้นช่องคอ ช่องคอหลัง เราจะไม่ทำสี่ เราจะเว้นแค่สองช่องบนนะคะ เพราะว่าคอหลังจะตื้นขึ้นกว่าคอหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을.